Knew I loved you before I met you. I think I dreamed you into life. I knew I loved you before I met you. I have been waiting.
NK Express Travel ขอนำท่านสู่เวียดนามเหนือ เที่ยวกรุงฮานอย เมืองหลวงที่มีอายุครบ 1,000 ปีในปีคศ 2010 ชมสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศส เที่ยวฮารองเบย์ตำนานมังกรดำแห่งท้องทะเล มรดกโลกล่าสุด ล่องเรืออ่าวฮาลอง ชมมรดกโลกทางทะเล ถ้ำนางฟ้า เที่ยวทะเลสาบคืนดาบ สุสานประธานาธิบดีโฮจิมินห์ เจดีย์เสาเดียว ชมโชว์หุ่นกระบอกน้ำที่เป็นศิลปกรรมประจำชาติของเวียดนาม ลิ้มรสอาหารเวียดนาม ช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดทงฮวน โทรด่วนวันนี้ 02-736-8444-6 หรือ 085-939-9909 ในราคาพิเศษ 20 สายแรกที่โทรเข้ามาเท่านั้น เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสู่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง นมัสการวัดเชียงทอง วัดวิชุนราช วัดพระบาท เที่ยวพระราชวังเจ้ามหาชีวิต ชมทัศนียภาพบนเทือกเขาภูสี และนมัสการพระธาตุภูสี ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดดารา เที่ยวน้ำตกตาดกวงสี ร่องเรือชมแม่น้ำโขง ถ้ำติ่ง บ้านช่างไห พิเศษ แถมเที่ยวเมืองในหมอกวังเวียง และเวียงจันทร์ ขึ้นประตูชัยหรือรันเวย์แนวตั้ง นมัสการพระธาตุหลวง หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษ 4 วัน 3 คืนในราคาพิเศษสุด โทรด่วนตอนนี้ เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
NK Express Travel นำท่านสัมผัสภูเขาไฟมหัศจรรย์โบรโม บนเทือกเขาแห่งสวงสวรรค์พีนาจากัน ชมปากปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่หลับรอวันปะทุ ขี่ม้าบนเทือกเขา สัมผัสบรรยากาศสวิสแห่งเอเชีย ท่ามกลางดอกไม้พันไม้เมืองหนาวที่งดงาม พักบนรีสอร์ทหรู เที่ยวสุราบายา ท่าเมืองส่งออกอันดับหนึ่ง ชมเรือดำน้ำรัสเซีย ท่าเรือดัช และพบกับมังกรยักษ์กินคนยุคดึกดำบรรพ์โคโมโด ที่มีเพียงแห่งเดียวในโลกที่สุราบายาช้อปปิ้งกับสินค้าส่งออกราคาถูก จองด่วนตอนนี้ 02 736 8444-6 และ 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 027368444-6
NK Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุดหน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊กอูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจ นมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์ หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก 02 736 8444-6 เราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสัมผัสดินแดนแห่งดอกไม้เปลี่ยนสี ดินแดนสี่ฤดูเกาหลี สัมผัสหิมะที่โปรยปรายบนยอดเขามองโซรัก พร้อมเล่นสกี ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ชมทัศนียภาพที่งดงามดุจสวิตเซอร์แลนด์ ที่ฟินิกซ์พาร์คสกีรีสอร์ท ไร่สตรอเบอรี่ เรียนทำกิมจิ และใส่ชุดฮันบก ย้อนรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลี เที่ยวเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา พระราชวังเคียงบ็อก ลิ้มรสหมูย่างเกาหลี ไก่ตุ๋นโสม ช้อปปิ้ง ย่านเมียงดองและทงเดมุนค่ะ โทรด่วนนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดค่ะ 45 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เปิดเมืองแปลก 2,000 ปี จองจู ประเทศเกาหลีใต้ พบมนต์เสน่ห์และวัฒนธรรมดั้งเดิมที่น่าประทับใจ ชมหมู่บ้านวัฒนธรรม พระราชวัง ถนนภาพยนตร์ ถนนแต่งงาน และถนนวัยรุ่นที่มีแฟชั่นที่ทันสมัย นมัสการ และขอพรที่วัดปาวูจองซา ที่มีพระนอนที่ยาวที่สุดในโลก สนุกสนานในเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา ช้อปปิ้งที่เมียงดอง ทงเดมุน จองด่วนในราคาพิเศษ โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสู่เวนิสตะวันออกเอเชียใกล้แค่นี้ นำท่านเที่ยวเวเนเทียน นครเวนิสแห่งมาเก๊าเนรมิตนครเวนิสมาไว้ที่เวเนเทียน ชมท้องฟ้าจำลองสีครามที่งดงามตระการตา นั่งเรือกอนโดราพร้อมเสียงขับกล่อมจากนักร้องประจำเรือ ล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพสองข้างทางของนครเวนิส ในบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเจ้าแม่กวนอิม เที่ยวโบสถ์เซนต์พอล อดีตอาณานิคมของโปรตุเกส ช้อปปิ้งย่านเซนาโดสแควร์ เที่ยวมาเก๊าแถมเซินเจิ้น มาบุญครองจีนช้อปปิ้งสินค้ามากมายที่รอวูในราคาพิเศษสุด 20 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
ท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านมาดูเครื่องไม้เครื่องมือที่เราผลิตนะฮะแล้วเราจำหน่ายนะครับ สถาบันเราเนี่ยมีเครื่องมือมากพอนะครับ เมื่อท่านมาแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงนะรับประกันว่าได้ใช้เครื่องทุกครั้งไป
ช่วงกลางนี่นะคะแนนต้องพาไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ประเทศไหนนะคะ เดี๋ยวเราชมกันเลยค่ะ
Will not break the way you did. You fell so hard.
สวัสดีค่ะแนน
I've learned the hard way.
นะคะ ฟ้าใสนะคะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาเยือนมรดกโลกอ่าวฮาลองค่ะ อากาศดีดีนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนเรียกปลายฝนต้นหนาวนะคะ เรือก็หรูนะคะ ลูกค้าก็น่ารักมากกำลังถ่ายรูปกันนะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะให้ชมความงามของฮาลองมรดกโลกที่กรุงฮานอยค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะแนนก็กำลังชื่นชมธรรมชาติอยู่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็พาท่านผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวกันอีกครั้งหลังจากที่เคยพาไปแล้วค่ะ
ฮาลอง แดนสวรรค์การท่องเที่ยว อ่าวฮาลองเป็นส่วนหนึ่งของทะเลตะวันออก อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม ในเขตของนครฮาลอง เมืองกำฝา และส่วนหนึ่งของอำเภอเกาะวันโดน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอ่าวเป็นเกาะกาดบา ทางตะวันออกติดกับทะเลตะวันออก นอกนั้นเป็นแนวต่อชายฝั่งแผ่นดินใหญ่ด้วยความยาว 120 กิโลเมตร อ่าวฮาลองมีพื้นที่รวม 1,553 ตารางกิโลเมตร มีเกาะใหญ่น้อยรวม 1,969 เกาะ ที่มีชื่อเพียง 989 เกาะ ส่วนของอ่าวที่ได้รับการรับรองว่าเป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินั้น มีเกาะหินปูนรูปร่างแปลกๆผุดขึ้นจากผืนน้ำสีครามอย่างมากมาย ด้วยทัศนียภาพที่งดงามอันเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวฮาลองกับอ่าวบายตือลอง เขตที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติมีพื้นที่ 434 ตารางกิโลเมตร รวม 775 เกาะ เป็นพื้นที่คล้ายรูปสามเหลี่ยม มุมทางตะวันตกคือเกาะเดาโว ทางทิศใต้คือโฮบาฮัม และทางตะวันออกคือเกาะกงไต และพื้นที่อยู่ใกล้เคียงเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ เสน่ห์ของอ่าวฮาลองเน้นที่ความงามอันมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ตามตำนานที่เล่าสืบกันมาว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งข้าศึกมารุกรานเผาผลาญฆ่าฟันราษฎรจนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ร้อนถึงเทพเบื้องบนต้องส่งมังกรแม่ลูกลงมาช่วยเมืองมนุษย์ เหล่ามังกรได้พากันพ่นไข่มุกแล้วไข่มุกได้กลายเป็นเกาะใหญ่น้อยอย่างมากมาย ไข่มุกดุจดังกำแพงใหญ่มั่นคงกั้นเรือของข้าศึกที่ดาหน้าเข้ามาโจมตีและต้องอับปางเมื่อปะทะกับเกาะหินปูนใหญ่ หลังจากทำลายข้าศึกแตกยับเยิน มังกรแม่ลูกไม่กลับคืนสู่สวรรค์หากยังคงอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว บริเวณที่มังกรแม่เหาะลงเรียกว่าหะลอง หมายความว่ามังกรลง ส่วนบริเวณที่ลูกมังกรเหาะลงเรียกว่าบายตือลำหรือหาดมังกรน้อย หางของมังกรที่ฟาดเรือของศัตรูจนผืนน้ำแตกกระจายจึงเรียกว่าเกาะไบลองหวีหรือเกาะหางมังกร ซึ่งในทุกวันนี้เรียกว่าแหลมจากโก โดยมีหาดทรายที่ขาวสะอาดทอดยาวนับ10 กิโลเมตร
ตอนนี้นะคะแนนก็อยู่ในเรือสำราญร่องอ่าวฮาลองค่ะ ก็มีอาหารทะเลสดๆนะคะ ก็ดูทัศนียภาพแล้วนะคะลองก็น่าจะมาเที่ยวค่ะนะนี่คือการล่องเรือสำราญค่ะเรือเขาหรูหรามากนะคะ แล้วอาหารทะเลก็ดีนะคะ แล้วก็คนเวียดนามก็น่ารักค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวอ่าวฮาลองอีกครั้งหลังจากที่เราเคยพามาแล้วค่ะ